นอกจากการฝึกควบคุมความประพฤติทั้งทางกายและวาจาให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีงามโดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นตามหลักศีล10ที่สามเณรจะต้องเรียนรู้เพื่อประพฤติปฏิบัติแล้วนั้นเราหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของการบรรพชาเป็นสามเณรของสามเณรปลูกปัญญาธรรมทั้ง9รูปจะทำให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้เรื่องราวทางพระพุทธศาสนาและได้ฝึกรักษาศีลสามารถนำหลักธรรมคำสอนของพระอาจารย์แต่ละท่านไปปรับใช้กับการดำเนินชีวิตได้อย่างมีสติตื่นรู้ในทุกๆการกระทำด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากศิลปะงานปั้นศิลปะงานกระดาษจากวัสดุเหลือใช้ที่เราได้เคยเห็นสามเณรทั้ง9รูปแสดงจินตนาการผ่านผลงานให้ได้ชมกันแล้วเมื่อภาคบ่ายวานนี้สามเณรทั้ง9รูปก็ได้ทำความรู้จักกับงานศิลปะในอีกแขนงหนึ่งจากอาจารย์ปัญญาชัยคำที่นำลายเส้นมาผูกร้อยเข้ากับเรื่องราวทางธรรมะกับธรรมชาติได้อย่างสอดประสานกลมกลืนครับ
วันนี้ก็เท่าที่ ทราบมาว่า มีความน่าหวาดหวั่นกับ ผู้เรียนคือกลุ่มสามเณรพวกนี้ เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับแต่พอมาทำงานจริงเนี่ย ไม่เป็นอย่างที่คิด สามเณรทุกท่านเนี่ย มีส่วนร่วมอย่างยิ่งแล้วก็ ให้ความสนใจ ในสิ่งที่สอนไปก็เป็นเรื่องนิเวศธรรมชาติ นิเวศพุทธภูมิครับ สามเณรทั้งหลายสนใจหิมาลัยสนใจ เหตุผลประกอบว่า ทำไมถึงเป็นหิมาลัยทำไมเราใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้าแบบนี้หรือว่า ไม่เคยคิดมาก่อนว่าประเทศไทยดินแดนพุทธภูมิเหมือนกันเรา อยู่ใกล้ชิดกับ ดินแดนของหิมาลัยรีเจียนเราโยงมาถึงดอยอินทนนท์ด้วยนะฮะ ลงไปถึง คินาบาลูในแผ่นดินซุนดา ผมเห็นว่าสามเณรท่านทั้งหมดเลยเนี่ย ต่อเชื่อมในการปฏิบัติศิลปกรรมได้อย่างสวยงามมาก มีท่านอยู่ ท่านสร้างผลงานจำนวนเยอะมาก ท่านเพชรก็ฝีมือดีมาก อีกหลายท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยนามในครั้งนี้แต่ว่าท่านคงจะได้เห็นผลงาน ศิลปะเด็กพวกนี้ซึ่ง น่าทึ่งและเหลือเชื่อมาก มีการทำงานที่ชาญฉลาด มีความสามารถสูงแล้วก็ หลายท่านแสดงความกล้าหาญออกมาอย่างโดดเดี่ยว เด็ดเดี่ยวโดดเดี่ยวเนี่ยนะฮะ แล้วก็ มีหลายท่านที่แสดงความอ่อนหวานของจิตใจ ในการใช้สื่อ3ชนิด คือดินสอ 2B เครยอง 2-3 สีนะฮะ แล้วก็ปากกา เซรามิกพอยต์ ก็ สื่อแต่ละอย่างเนี่ยมันจะ ถ่ายทอดความรู้สึกทางจิตวิญญาณออกมาเช่นปากกาต้องใช้ความกล้าหาญมาก ถ้าใครทำไม่ได้ก็เราก็จะรู้ว่าพื้นฐานทางจิตใจเขาเป็นยังไง ดินสอจะบอกถึงน้ำหนักกดหรือความอ่อนโยนแผ่วเบา หรือการใช้เครยองชอล์กเนี่ยเขาจะได้รูป ให้เห็นสิ่งแวดล้อมของอากาศรอบๆรูปที่เขาวาดขึ้นมา เด็กจะเลือกสื่อของตัวเองนะครับแล้วก็ทำได้ดี ในสื่อที่เขาเลือกด้วยครับ
และไม่ว่าจะอยู่ณสถานที่ใด สิ่งหนึ่งที่สามเณรและพระสงฆ์จะต้องหมั่นฝึกฝน ก็คือการเจริญสติ นั่งสมาธิ และการเดินจงกรม เพื่อฝึกจิตให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันขณะในทุกๆอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน ยืน นั่ง นอน ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถฝึกการเจริญสตินี้ได้เช่นเดียวกับสามเณรทั้ง9รูปนะครับ เพื่อก่อให้เกิดสติ สมาธิ และปัญญา และในช่วงเย็นพระพี่เลี้ยงและสามเณรทั้ง9รูปก็ได้ไปสวดมนต์เย็นร่วมกันณบริเวณลานธรรมต่อหน้าองค์พระศรีสักยมุนีทศพลยานประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ซึ่งก็มีญาติโยมและคุณผู้ชมส่วนหนึ่งที่ได้ชมรายการมาร่วมสวดมนต์ไปพร้อมๆกันด้วยครับ
ภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตังโก
ปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนอิติสัทโธอะภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ
บุรพาร
สมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรภะขยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอาคเนรสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรสมิงอาณาอุปปารมีสัมปันโน ทานาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เส ลาปารมีสัมปันโนเส ลาอุปปารมีสัมปันโนเส ลาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เนคขมมาปารมีสัมปันโนเนคขมมาอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
พระพี่เลี้ยงของเณรคือหลวงตาอุดมเหมือนกับเอิร์ธครับ เขาก็สอนให้ผมไปในธรรมชาติ แล้วก็ไปนั่งสมาธิ ก็หลวงตาอุดมก็สอนให้นั่งสมาธิเดินจงกรม การมาครั้งนี้ก็เหมือนทำให้เณรแบบมาทำความรู้จักกับธรรมชาติมากขึ้น
วันแรกนะครับ เณรก็รู้สึกกลัวนอนไม่ค่อยหลับ พอไปมามันก็หลับของมันเอง พอคืนที่สองนี้ที่เรากำลังจะนอนนะครับ เณรก็รู้สึกว่าชินแล้ว เณรก็สามารถจะนอนหลับได้เร็วครับ สะดวกสบายดีครับ แต่กลัวอย่างเดียวกลัวตกเตียงครับ
พระอาจารย์อุดมครับ สอนเรื่องการนั่งสมาธิ ว่าเขาให้นั่งสมาธิหลายนาทีมาก ให้ประมาณ15ครับ ผมต่อรอง13เพราะว่าอีก2นาทีผมเอาไว้เวลาพักครับ คือว่าเขาสอนเรื่องให้ทำบุญเยอะๆแล้วก็จะได้ ตายขึ้นไปเป็นเทวดาครับ
รู้สึกสงบอะครับ พระอาจารย์สิงโตบอกว่ามัน ปฐมญาณขั้นที่หนึ่งอะไรประมาณเนี้ย ก็เหมือนกับการทำให้จิตใจปลอดโปร่งไม่คิดแต่เรื่องอะไรคิดแค่นึกคำกรรมฐานอะไรแบบเนี้ยครับ พุทโธพุทโธพุทโธ ปกติผมก็จะคิดแต่เรื่องอื่น แต่พอมานั่งสมาธิครั้งนี้มันแปลกๆอะครับ อยู่ดีๆมันคิดแค่เรื่องพุทโธคิดเรื่องอื่นไม่ออกแล้วอะครับ